นี่เป็นไฟแช็คไฟฟู่นะแบบที่เติมแก๊สได้นะครับนะ เมื่อตอนกลางวันเอ่อ บอกเทคนิคและก็วิธีการเติมไปแล้วนะทีเนี้ย ปกติเวลาให้ดูมีแต่ให้ดูตอนช่วงกลางวันเนาะมันเลยไม่เห็นว่าไฟมันแรงแค่ไหน อันนี้มืดหน่อยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าไฟแรงแค่ไหน โอ้โหแม่งโคตรได้เลย สุดยอดเลยปะ สุดยอดนะครับนะ อันนี้เมื่อกี้เร่งสุดนะอันนี้อันนี้เบาอันนี้เบานะอันนี้เบา อันนี้แรง เปิดแรงนะ เป็นไง ได้อยู่นะ ลำแสงนี่สุดสุดสุดเลยนะครับนะ เห็นแสงไฟไปแล้วเมื่อกี้นะเดี๋ยวบางทีแบบเอ๊ะไม่ชัดหน้าตาเป็นยังไงนะ หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะ มีหลายสีนะ แล้วก็เวลาเติมนี่ก็เติมที่ก้นมันอัดกระป๋องแก๊สเข้าไปนะครับตัวจุดเป็นไม่ใช่เป็นอ่า ตัวจุดไม่ได้เป็นถ่านนะไอตัวนี้ตัวจุดเป็นแมกนีโตเพราะฉะนั้นก็คือ อัตราไอวิธีเอเวลาการใช้งานหรือว่าอายุการใช้งานตัวแมกนีโตนี่ผมว่าน่าจะยาวนานกว่าตัวที่เป็นถ่านไฟแช็กเนาะ โอ้โหแม่งโคตรแบบร้ายเลย โอเคสนใจตำได้เลยครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างนะ อยู่ตรงนี้นะ มีหลายสีนะครับไปเลือกกันได้เลยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ